ตรงสุดขอบฟ้า ด้านหน้านะครับก็จะเป็นหลังแปของภูผาซานนะครับ ก็อีกนิดเดียวครับ อันนี้นะครับมีความสูงบอกด้วยนะ 1,002 เมตรนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเล ตรงนี้เราก็ต้องเดินต่อไปอีกนะครับ นี่ครับเส้นทางที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ ลมเย็นมากครับ โหยังขึ้นไปอีกอยู่นะครับ น่าจะประมาณสัก100 เมตร พอเดินทางมาก่อนที่จะถึงตรง จุดสูงสุดนะครับของภูผาซาน ก็เจอต้นไม้ครับ อยู่ด้านล่าง เป็นต้นอะไรก็ไม่ทราบนะแต่ว่าต้นใหญ่มากนะครับตรงนู้น เห็นไหมครับ ต้นไม้ใหญ่มาก ประมาณ5 คนโอบอะ เท่าที่มองจากสายตานะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับก็จะถึงตรง จุดสูงสุดของภูผาซาน ต้องขึ้นไปอีกนะครับตรงนู้น โอ้โหสูงมากครับช่วงนี้ คือถ้าคิดว่าถ้า ผ่านจุดนี้ไปก็จะเป็นหลังแปของภูผาซานนะครับ เป็นชันมากนะสูงชันมาก เป็นช่องชื่อว่าช่องหินชันนะครับตรงนี้ ตรงนี้มีเชือกนะครับ เชือกให้ดึงขึ้น หน้าฝนนี่น่าจะลื่นมากนะ โอ้ แล้วก็จะมีเชือกอีกเส้นหนึ่งครับ ใครที่ เรียนลูกเสือหรือว่าเรียนรด.มาไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> แล้วก็จะเป็นช่องเขาเล็กๆนะครับ โอ้ขึ้นมานี่ลมเย็นมากครับ อากาศเป็นเหมือนอีกแบบนึงเลยครับตอนนี้ โอ้โห สวยมากครับ โอ้ย นี่ครับทางขึ้นมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็นี่เป็นวิวด้านบนครับ โอ้ สวยจริงๆครับสวยมาก ด้านบนก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับ อีกฝั่ง ตะวันตก เราต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงนะครับ จะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ลมแรงมากครับด้านบน เป็นอากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ หนาวมากครับ โอ้ ทั้งลมแรงทั้งเย็นนะครับนี่นะครับ ชมวิวนะครับด้านทิศตะวันตกเรามาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ก็ได้นะ อุณหภูมินะครับประมาณ23นะครับ องศา เราสามารถชมวิวได้2ทางนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกก็ได้ชม พระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ครับ กับเช้าวันนี้แสงแรกของปี65ที่ภูผาซาน จังหวัดมุกดาหารครับ สุดยอดเลยครับ สวยมากๆ ครับเป็นวัดภูผาซานนะครับด้านล่าง ที่เราไปไหว้เมื่อวานนะครับ แม่น้ำหนึ่งก็ อยู่ตรงนู้นนะครับ เส้นทางขึ้นแล้วมองไม่ออกแล้ว สวยจริงๆครับ ดูความแรงของลมนะครับ ดูธงชาติเลย อ๋อความสูงนะครับไม่ใช่ 1,000 นะครับไม่ใช่ 1,002 เมตร 1,002 เมตรเนี่ยเป็นระยะทางนะครับ แต่ว่าความสูงก็คือ617 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้เรียกว่าลาน ป่าผาซาน ถ้าเอาเต็นท์มากางนี่ต้องหาที่ยึดให้ดีนะครับมันตอกสมอไม่ได้นะเพราะมันเป็น ลานหินนะครับ แต่ใครที่ชอบ บรรยากาศแบบ adventure นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ ด้านล่างก็จะเป็นวัด ผาซานนะครับวัดป่าผาซาน พระพุทธรูปองค์สีขาว แล้วก็วิว ที่มองไปเนี่ยก็จะเป็น ที่ราบของ ตำบล บ้านเหล่านะครับ บ้านที่ขึ้นมานี่เป็นบ้านแมด ตรงนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกครับตอนนี้มีต้นจำปา บรรยากาศสุดยอดมากครับ สวยนะครับ สวยลมแรง วิวสวย แล้วก็เงียบสงบด้วย ใครที่ชอบ กางเต็นท์นะครับบนภูนะครับแนะนำที่นี่ ภูผาซาน จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะมี จะไปไหว้พระ เสร็จแล้วก็จะมาถ่ายวิว แล้วก็กินข้าวแล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับ เราสามารถมากางเต็นท์ที่ลานจำปานะครับแต่จริงๆเรามันมีจุดที่สูงขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าตรงนั้นก็น่าจะไม่มีจุดชมวิวนะครับ ด้านบน ตอนนี้เป็นองค์พระนะครับ โอ้กว่าจะขึ้นมาสร้างได้นะครับถือว่าแรงศรัทธา เป็นอย่างมากเลยนะครับ พระใหญ่นะครับพระใหญ่ภูผาซาน ตัวนี้ก็จะเป็นศาลาครับ เมื่อก่อนก็น่าจะมี พระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับ ก็จะให้ดูบริเวณรอบๆ ก็จะมีถังน้ำ เป็นถังน้ำเก็บน้ำฝนนะครับ ไม่ได้มีน้ำที่ปั๊มขึ้นมาจากด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นสระน้ำเหมือนชาวบ้านเขามาขุดไว้นะ เก็บน้ำตอนน้ำฝนนะช่วงฤดูฝนนะครับแต่ว่า ตอนนี้น้ำก็หายไปหมดแล้ว ก็จะมีถังน้ำพอให้ได้ ใช้ เข้าห้องน้ำได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ที่นี่ก็จะมีต้นจำปาอยู่เยอะนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ บรรยากาศ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน้าผานะครับ ที่ตะวันตก เราก็มาชมพระอาทิตย์ตกได้ตรงนี้ ตรงนี้มีโคมไฟโซลาร์เซลล์ นะครับเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ แล้วก็ น่าจะ ไม่ได้เก็บไปนะ ไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่านะ เอาไว้เวลากลางคืนนะครับ ถ้าใครขึ้นมาก็ ฝาก เอามาด้วยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่าก็เอาไว้นี่แหละนะครับ เผื่อว่า นักท่องเที่ยวคนอื่นๆมา ก็จะได้มีแสงสว่างนะครับ นี่ต้นจำปา อันนี้เป็นด้านหลังพระใหญ่ครับ เราจะชมวิวเสร็จนะครับ ชมวิวเสร็จแล้วก็ ไป ทำอาหารนะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นโจ๊กเหมือนเดิม แล้วก็จิบกาแฟแล้วก็ กลับนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับดูวิว ที่ผาซาน ภูผาซานนะครับ หมู่บ้านแม่ตำบลบ้านเหล่า อำเภอ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอหนองสูงหรือว่าอำเภอคำชะอีนะครับ แต่ว่าเป็นจังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้เช้าของวันที่ 1 มกราคม 2565 ครับ แสงแรกของวัน แสงแรกของปี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ผมเห็นแล้วตรงที่มาเมื่อเช้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเห็นไหมครับ ถนนไปแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยมนะครับที่ว่าจะไปกางเต็นท์ตรงนั้นแต่ว่าเปลี่ยนใจก็ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ไร่ที่หนึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆโน้นนะ โน้นแหละประมาณโน้นนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นทางแยกเข้าไป ครับอยู่แถวๆโน้นแหละน่าจะตรงนั้นนะครับน่าจะเป็นตรงนั้นแหละ เพราะว่าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับพี่หนึ่งนะครับเจ้าของไร่แล้วก็ให้ที่พัก กับเรานะครับแล้วก็ พี่หมายนะครับพี่หมายที่เป็นคน แนะนำนะครับแนะนำ ที่พักแนะนำการเดินทางนะครับ จริงๆพี่เขาก็ ว่าจะพาขึ้นมานะครับแต่ว่าเขาก็ ต้องอยู่สังสรรค์กับครอบครัวนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ไปรบกวนเขานะครับ สุดยอดเลยครับภูผาซางจังหวัดมุกดาหารครับ ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับช่อง Go Together by ต้อมฮักนะครับ ต้อมฮัก Subscribe นะครับติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปนะครับมีข้อสงสัยนะครับ สอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ